ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Aem Tan Tarot นะคะ คลิปนี้เป็น Pick A Card กับหัวข้อที่ว่า รักครั้งใหม่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะคะ รักครั้งใหม่ของคุณเขาหรือเธอคนนั้นเป็นใครนะคะ คลิปนี้เป็น Timeless แล้วก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ ทุกครั้งที่คุณเปิดเจอคลิปนี้ทุกครั้งที่คุณต้องการหาคำตอบ อยากจะเจอใครสักคนนะคะ เปิดเจอคลิปนี้เนาะตรงนี้นะคะ เช่นเดิมค่ะทุกท่านไพ่มีทั้งหมด 3 กองนะ กองที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ 1 2 3 เลือกไพ่ตามใจชอบนะคะ บางคนบอกว่าเลือก 3 กองได้ไหม แล้วแต่ท่านตามสะดวกได้เลยนะคะ อย่าเอาไปคิดมาก อย่าเอาไปยึดติด อย่าเอาไปตัดสินใจทั้งสิ้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นแค่การทำนาย เป็นแค่แบบการคาดคะเน มันอาจจะตรงไม่ตรงก็ได้ แล้วก็เป็นเรื่องราวโดยรวม ไม่ใช่เป็นของเราโดยตรง เพราะเราไม่ดูเป็นการส่วนตัวนะคะ ต้องขออภัยนะ อาจจะมีเสียงดังรบกวนนะคะนะเพราะว่าคนทำคลิปอยู่ติดถนนนะ อาจจะมีน้องแมววิ่งเล่นวิ่งผ่านนะคะ เอาละค่ะทุกคนนะ ดูได้ทุกสถานะนะ ที่บอกว่าดูได้ทุกสถานะ บางคนอาจจะกำลังคุยกับใครสักคนอยู่ แต่ดูแล้วเหมือนจะไปไม่รอด ก็อยากจะถามว่า เอ๊ะ ถ้ารักครั้งใหม่ของเราอะนะคะ เขาหรือเธอคนนั้นจะเป็นใครนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้สานสัมพันธ์กับคนนี้นะคะ กองที่ 1 ที่ 2 ที่ 3 นะคะ คิดว่าทุกท่านน่าจะ เลือกไพ่เรียบร้อยแล้วเนาะอ่ะ มาดูเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาคลิปของเราจะไม่ยาวสั้นๆนะคะนะ กลุ่มที่ 1 มาดูกันนะคะ ใครก็น่าจะเป็นรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ โดยการเปิดไพ่10 ใบ ดูได้ทุกสถานะไม่ว่าจะโสดมีคนคุยหรือความสัมพันธ์ที่มันซับซ้อนเรามาหาคำตอบกันนะคะ ไพ่ใบแรกไพ่ The World นะคะใบที่ 2 Temperance นะ ใบที่ 3 วงล้อโชคชะตา ใบที่ 4 Hangman ใบที่ 5 นะคะ The Empress นะ ผู้อ่านมองว่ารักครั้งใหม่นะคะ ของกลุ่มที่1น่ะน่าจะเป็นคนไกลนะคะ The World เข้ามาอาจจะเป็นชาวต่างชาติก็ได้นะ คนคนนี้เป็นคนที่มีโปรไฟล์ดีนะเนี่ยค่ะมี The Empress เข้ามาโปรไฟล์ดีการงานดี เป็นนักธุรกิจ อาจจะเป็นพ่อม่ายเป็นแม่ม่ายก็ได้เคยแต่งงานมาแล้วนะ หรือเคยมีครอบครัวมาแล้วนะคะนะคุณกับเขาน่าจะเจอกันจากโซเชียลจากกลุ่มเพื่อนนะคะ หรือการหาเพื่อนคุยนะคะนะตรงนี้หาคนรู้ใจนะคะนะ อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินก็ได้นะพฤษภกันมาก่อน และเป็นคนมีโลกส่วนตัวค่อนข้างสูงนะคะนะไม่ค่อยชอบเข้าสังคมเท่าไหร่คนคนนี้นะคะ เป็นคนขี้อ้อนหรือเวอร์นะคะ เป็นคนขี้อ้อนเป็นคนคลั่งรักนะคะ เพราะฉะนั้นคนคนนี้นะคุณน่าจะได้เจอกันจากโซเชียลแหละ บางคนอาจจะกำลังสานสัมพันธ์กันอยู่นะคะนะ เขาอาจจะเป็นนักธุรกิจที่เป็นนักลงทุนเกี่ยวกับในเรื่องของอสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ การติดต่อซื้อขายก็ได้นะคะนะ เด็กถือเหรียญมีความแตกต่างจากคุณนะอาจจะเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ได้นะคะที่เข้ามานะคะ อาจจะมาขอสานสัมพันธ์แบบเป็นเพื่อนจากนั้นก็เปลี่ยนแปลงสถานะ Temperance นะคะคุยไปคุยมารู้สึกผูกพันนะเปลี่ยนแปลงจากคนที่แบบคุยกันเป็นเพื่อนเป็นกัลยาณมิตรก็เป็นคนพิเศษคนรู้ใจนะคะสองถ้วยสุดท้ายนะคะ เนี่ย เข้ามาเหมือนกับว่าเอาละนะคะดูเหมือนว่าคนสองคนน่ะจะแมทกันหลายๆอย่างก็เลยมีสถานะให้กันนะคะหรือบางคนอาจจะมองว่าทำไมทุกสิ่งทุกอย่างเราสองคนมันเหมือนเป็นคนที่ใช่ทำอะไรก็คล้ายกันหมดรู้สึกดีนะคะนะ ราชาถือดาบนะคะเป็นคนที่มีความมั่นคงในเรื่องของคำพูดและเป็นคนที่พูดคำไหนคำนั้นนะคนนี้นะคะนะ อย่างที่บอกละเขาเป็นคนค่อนข้างที่จะมีโปรไฟล์ดีเพราะฉะนั้นเวลาทำอะไรตัดสินใจอะไรอ่ะเขาจะเด็ดขาดเด็ดเดี่ยวนะคะ ราชาถือเหรียญแน่นอนว่าเขาจะเป็นคนสารภาพรักคุณนะคะนะทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณละค่ะกลุ่มที่1นะคะนะถึงแม้เขาเป็นคนอายุน้อยกว่าคุณก็ตามนะ แต่คนคนนี้จะมาเติมเต็มนะคะทำให้คุณได้มีความสุขอีกครั้งหนึ่งเป็นคนคลั่งรักนะคะนะโปรไฟล์ดีเลิศค่ะทุกคนนะคะอยู่ในกลุ่มของชาวธาตุดินนะคะพฤษภกันมังกรหรือธาตุลมก็ได้นะมีเลเวอร์เข้ามานะคะมิถุนตุลกุมนะคะนี่เป็นรักครั้งใหม่ของกลุ่มที่1นะคะ คลิปของเราไม่ยาวสั้นๆนะคะ อ่ะต่อมามาดูกลุ่มที่2กันค่ะ นะ ใครคือรักครั้งใหม่ของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ <coughs> 6ไม้เท้านะ ใบที่2ขอโทษทีอ่ะ ใบที่2นะคะ4ไม้เท้าใบที่3 The Emperor ใบที่4 Hierophant ใบที่5 Lover นะ ใบแรกนะคะ6ไม้เท้าคนที่จะเข้ามาในชีวิตคุณนะคะรักครั้งใหม่ น่าจะเป็นคนที่อยู่ในกลุ่มเครื่องแบบนะคะนะทหารตำรวจครูบาอาจารย์นะคะนักกฎหมายอะไรได้หมดเลยนะคะนักวิเคราะห์นักการเงินบัญชีได้หมดเลยนะคะนะผ่านการแต่งงานมาแล้วนะคะอาจจะเคยมีครอบครัวมาแล้วก็ได้นะคะนะ4ไม้เท้านะคะ The Emperor เป็นคนที่ค่อนข้างรูปร่างหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลยเป็นคนมีเสน่ห์ทั้งเพศเดียวกันแล้วก็เพศตรงข้ามนะคะมีชื่อเสียงในสังคม Hierophant มีแต่คนนับหน้าถือตา มีความแตกต่างจากคุณในด้านของอายุเขาอาจจะเป็นคนอายุมากกว่าคุณก็ได้นะ อยู่ในกลุ่มของชาวธาตุลมก็ได้มิถุนตุลกุมนะคะนะ The Star เข้ามานะคะ คนคนนี้เข้ามาเติมเต็มในชีวิตของคุณนะคะทำให้คุณแบบเหมือนเปิดใจมากขึ้นก่อนหน้านั้น คนกลุ่มที่2อาจจะมองว่าความรักมันก็งั้นๆแหละมันไม่ได้มีอะไรมากมายหรอกเพราะว่าที่ผ่านมาอาจจะเจอรักที่แบบไม่ค่อยสมหวังเขาจะเป็นแสงสว่างให้กับคุณเองนะคะเจอกันจากการแนะนำของเพื่อนญาติการเดินทางหรือบางคนเจอจากโซเชียลมีการทักกันมาผิดก็มีนะคะ The Empress นะคะนะ ความพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างนะ คนคนนี้มีพร้อมทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นการงานการเงินนะคะขาดสิ่งเดียวก็คือคู่ชีวิตคนคนนี้นะคะเหมือนเขาเล็งไว้แล้วว่าคุณน่าจะเป็นคนที่จะเข้ามาอยู่ในชีวิตเขาเป็นคนที่จะเคียงข้างเขาตลอดไปไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายกลุ่ม LGBTQ นะสามารถที่จะกำหนดเพศได้เลยนะคะ3ถ้วย การสานสัมพันธ์ผู้อ่านมองว่า มันอาจจะเกิดขึ้นแบบรวดเร็วอาจจะมีงานเลี้ยงงานสังสรรค์งานเปิดตัวแนะนำกับเพื่อนฝูงญาติผู้ใหญ่ได้หมดนะคะ1ถ้วยนะเป็นความรักที่คุณไม่เคยได้รับเลยแหละนะคะมันเหมือนว่าเต็มเปี่ยมมันเหมือนแบบว่ามีความสุขที่สุดนะคะเหมือนทุกสิ่งทุกอย่างนะคะโลกทั้งใบมากองอยู่ที่คุณคนเดียวละตอนนี้นะคะคุณรู้สึกว่าคนคนนี้นะคะ ทำให้คุณมองเห็นอนาคตร่วมกันกับเขานะคะนะ แม้กระทั่งยังไม่รู้เลยว่าวันข้างหน้าจะเป็นแบบไหนแต่ทำให้คุณมั่นใจในความรักครั้งนี้มาก สุดท้ายคนสองคน อาจจะคุยกันไม่นานนะคะอาจจะมีการสานสัมพันธ์บางคนถึงขั้น18บวกและจะมีข่าวดี2ถ้วยเข้ามานะคะ มีงานเลี้ยงงานแต่งงานสังสรรค์นะคะอาจจะมีการลงเอยกันเลยก็ได้นะคะนะ ต่อมากรุ๊ปที่3ค่ะทุกคน กรุ๊ปที่3มาดูเลยนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ เด็กถือเหรียญนะคะ ใบที่2 Tower ใบที่3 The Fool นะคะใบที่4ไพ่ Death ใบที่5 9ถ้วยนะคะ ใบแรกนะคะ คุณน่าจะเจอรักต่างวัยนะคะนะเป็นคนที่แบบตรงข้ามสเปคกับคุณเลยคนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะมีหน้าตาดีไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม LGBTQ ได้หมดเลยนะ เป็นคนที่กล้าได้กล้าเสียนะคะ และ Tower เข้ามาผ่านการหย่าร้างผ่านการมีชีวิตคู่มาแล้วนะคะเป็นคนรักอิสระรักสันโดษนะคะพูดง่ายๆเป็นคนสุดโต่งเลยแหละคนคนนี้นะคะ อาชีพที่เขาทำน่าจะอยู่ในกลุ่มของงานบริการ แพทย์พยาบาลนะคะหรืออาจจะหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวกับรัฐเกี่ยวกับงานบริการก็ได้นะคะนะ คนคนนี้ค่อนข้างที่จะมีโลกส่วนตัวสูงนะคะ เป็นคนที่ไม่ค่อยง้อไม่ค่อยแคร์ใครแต่เวลารักใครเขาทุ่มเต็มที่ก้าวถ้วยเข้ามานะคะ ชีวิตค่อนข้างสะดวกสบายอาจจะมีแบบมรดกของพ่อแม่นะคะไว้กินไว้ใช้ไม่ค่อยได้เดือดร้อนโปรไฟล์ดีคนนี้นะ9เหรียญแน่นอนนะคะ เขามองว่าความสัมพันธ์ที่ได้ติดต่อกับคุณอ่ะมันเป็นความสัมพันธ์ที่ท้าทายคุณกับเขาน่าจะเจอกันจากโซเชียลนะคะ บางคนนะมีเพื่อนแนะนำต่อๆกันมานะคะอาจจะเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มเพื่อนนะคะแนะนำต่อๆกันมาทำให้คนสองคนได้สานสัมพันธ์กันคุณอาจจะไม่ถูกสไตล์หรอกไม่ถูกสเปคเพราะว่ามันตรงกันข้ามกับสิ่งที่คุณคิดคุณอาจจะชอบคนที่แบบเรียบๆนะคะคนที่ไม่หวือหวาอะไรมากนะคะนะแต่คุณอาจจะมาเจอคนคนนี้เป็นคนค่อนข้างเจ้าเสน่ห์นะคะ ต่อมานะคะ เด็กถือไม้เท้านะ เขาจะให้สถานะคุณทันทีเหมือนแบบเป็นการจี้ถามเลยนะว่าจะคบกับเขาไหมจะไปต่อกับเขาไหมนะคะ รักครั้งนี้คุณเหนื่อยหน่อยนะเพราะว่าเขาค่อนข้างที่จะรู้จักผู้คนเยอะแยะนะคะถึงแม้มีโลกส่วนตัวสูงก็ตามแต่มีแต่คนอยากเข้าหาเป็นคนที่มีเสน่ห์คุณอาจจะได้รับฟังข่าวคราวอาจจะมีแบบคนมาพูดให้ฟังอย่างโน้นอย่างนี้ในทางเสียหายถ้าคุณไม่หนักแน่นคุณจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ เขาอาจจะอยู่ในกลุ่มของชาว ธาตุไฟเมษสิงห์ธนูก็ได้รักครั้งนี้ผู้อ่านมองว่าเขาน่าจะยอมสยบกับคุณนะ เหมือนกับเขามองว่าที่ผ่านมานะทุกคนต้องยอมเขาแต่ครั้งนี้เหมือนเขาต้องยอมคุณนะคะคุณต้องมีอะไรดึงดูดเขาแน่นอนนะคะมันเหมือนเป็นความรักที่ต่างคนต่างไม่คาดคิดว่าได้สานสัมพันธ์กันสุดท้ายนะคะสี่ไม้เท้าอาจจะมีเรื่องราวดีๆข่าวดีนะคะเขาอาจจะเซอร์ไพรส์ขอคุณแต่งงานก็ได้นะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะทุกคนนะไม่ได้ตรงกับใครนะเอาละนี่ก็เป็นรักครั้งใหม่ของคุณในครั้งต่อไปนะคะ ดูได้ทุกสถานะนะ ก็ไม่ได้ตรงกับใครนะทุกคนนะอย่าไปใส่ใจนะคะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ